เฮโลสารพาพวกเรามาสนุกด้วยกันเฮโลสารพาพวกเรามาสนุก
ปรบมือปรบมือปรบมือดิปรบมือ เต้นด้วยเต้นด้วย
ในแม่สารวิในแม่สันโตและยา ลาไปโอและวี ลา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  ตะโกเจริญโอทีไปลบกวีกับพวกปรัชญาลำซิวมารักไปซื้อเอาผักที่หลังโรงยากินข้าวเพลินแท้ไปต้นน้ำแดงผู้อยุธยา อันเลวานที่โชคดีท่านที่มา ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะได้ชมลิเกก็คงมีอะไรเกริ่นกล่าวกันบ้างนิดหน่อยแต่เราก็ยังไม่เปิดตัวว่าสิ่งที่เราจะได้รับรู้ในช่วงตรงนี้เขาเป็นใครมาจากไหนแต่พอฟังแล้วเราอาจจะรู้จักว่าอ๋อคนคนนี้ไม่ธรรมดามาฟังเขาเกริ่นอะไรสักนิดหน่อยก่อนที่จะได้ไปชมลิเกเด็กตัวน้อยๆครับรับฟังครับ
ก่อนจะกล่าวเท้าความ อารัมภบท ขอน้อมระนบไหว้ท่านสุนทร ภู ยอดนิยามสุดนิยมบรมครู ผู้รอบรู้เลิศล้ำลำนำกลอน สำนวนเนียนฟังสนอ เพราะสนิท สุภาษิตสอนหญิง ติงเชิงสอน จอมกวีสีแผ่นดินศรีนคร นามกระชอนสุนทรภู ทั่วโลกรู้จักชื่อ ระบือ นาม ส่วนยิ่งปรีดา กับงานประสานสร้างสรรค์ สวัสดีครูบา อาจารย์ ที่ให้เกียรติมาในงานครั้งนี้ สวัสดีน้องๆทุกคนครับ ใครกรี๊ดขอให้สอบผ่านครับ น่ารักจริงเลยเด็กคนนี้
ม.6 ม.6
มีสวัสดีค่ะด้วยนะ
ม.6 น่ารักจังวะ
เราเกิดไม่ทันพบปะ กรุงรัตน โกสินทร์ แต่นามยังอยู่ คู่แผ่นดิน พร้อมอัศวิน บุรี สุนทรภู่เกิดอยู่ในศก วันที่ 16 มิถุนายน เป็นผู้ปราดเปรื่องประเทืองปัญญาดุจโครงจันทรา ดารณี ว่า 26 มิถุนายน
ถ่ายวิดีโออยู่
วันเกิดมหา บรมครู เรามาร่วมระลึก นึกเธอชู สุนทรภู่ท่านดี งานศพประกอบควรนอบน้อม ปรบมือให้พระจอมกวี